ขี้เกียจมาก Let's go. ขี้เกียจมาก ตี 5วันเสาร์ เดี๋ยวจะไปทำ cardio นะคะ จริงๆต้องเสร็จก่อนภายในแบบ6:45แต่ว่าอาจจะทำได้ไม่ครบอะไรเงี้ย เพราะว่าเดี๋ยวมี PT ตอน7โมงค่ะ ก็เดี๋ยวคิดว่าจะเอาเท่าที่ได้ค่ะ ปกติถ้าไปเช้าขนาดนี้จะไม่ได้แต่งหน้า แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะต้องทำงานต่อเลยก็จะทำให้มันมีสีนิดนึงนะคะ กลัวลูกค้าตกใจ แล้วก็ตอนนี้อีกประมาณ1เดือนมันจะแข่งกับ Hyrox ใช่ปะโปรแกรมมันจะมีอยู่ประมาณ2แบบก็คือแบบที่ยากแล้วก็เหนื่อยก็คือเบาหวาน แต่ว่าวันอื่นๆอ่ะมันจะแบบยาวน่าเบื่อ แล้วก็แบบโซนเตี้ยๆเพื่อเหมือนให้เรา recover อะไรเงี้ยค่ะ ก็คืออีวันแบบนี้ที่เลือกวันเหนื่อยๆดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างนี้มันน่าเบื่อมากทุกคน อันนี้คือแค่พยายามให้ไม่ดูเหมือนศพไม่ดูแบบเยินเกินอะไรเงี้ย
เดี๋ยวมานะ เล่นของเล่นรอซิ โอเค โอเค Bobby yeah let's play.
ไปยิมกันค่ะ ตอนนี้แบบแอบสายมากแหละ ตื่นตี 5นะคะ แต่กว่าจะมาได้คือเกือบ6โมงเช้าแล้ว Let's go. วันนี้วิ่งไปทั้งหมด 6.4 โลนะคะ แล้วก็ทำ machine อื่นแบบ row ski bike ไปทั้งหมดรวมๆประมาณ 10 นาทีได้ค่ะ ก็เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนชุดแล้วเพราะว่าต้องทำงานแล้วค่ะทำไม่ครบทำครบคงดีสุด แต่ว่าทำอะไรบ้างก็ยังดีกว่าไม่ทำ แล้วก็ไม่ทำเลยน่าจะเศร้ามากค่ะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีหลังทำงานนะคะ เดี๋ยวจะไปซื้อของเล็กน้อยนะคะ แล้วก็จะกลับบ้านไปอาบน้ำให้อาหารบ๊อบบี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาทำงานต่อ บ้านกี้ใกล้กับที่ทำงานมากนะคะ จนแบบว่าสามารถเดินกลับบ้านได้ แล้วก็ค่อยมาทำงานได้ค่ะ
Who is this boy? Lovely boy, come, come, Bobby. Come stay. Bobby, yeah, yeah.
Sausage หน่อย sausage หน่อย sausage หน่อยไปกินข้าวกันลูกขอพี่ Let's go บอบบี้
ตอนนี้คือประมาณ8โมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวกี้จะมีเวลาประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะในการอาบน้ำกินข้าวแล้วก็ให้ข้าวเจ้าบ๊อบบี้นะคะแล้วเดี๋ยวจะกลับไปทำงานต่อช่วงประมาณ 10โมงถึงบ่ายโมงค่ะ วันนี้เมนูของเจ้าบ๊อบนะคะ ก็มีมันหวานผักนิดนึงนะคะ แล้วก็มีไข่ค่ะ อันนี้เหมือนจะเป็นแบบ YouTube ที่กี้ทำถ่ายยาวๆแบบนี้อันแรกๆนะคะ ก็เลยแบบเรามาจากวิดีโอสั้นเนาะแบบ short form video อะไรเงี้ยไม่รู้ว่าจะตั้งกล้องมุมไหนยังไงอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เดี๋ยวอันต่อๆไปคิดว่าน่าจะดีขึ้นค่ะ อันนี้ทุกคนก็อาจจะดูแบบที่มันงงๆนิดนึงไปก่อนนะคะ ช่วงนี้training ก็เป็นประมาณอย่างที่เห็นนะคะ ก็คือมันจะเป็นวันเหมือนหนักสลับเบาอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าสมมติเรา train ไป Hyrox เราไม่สามารถที่จะแบบโป้มทำหนักๆทุกวันได้อะไรเงี้ย เพราะสุดท้ายเราไม่สามารถ recover ทันมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเงี้ยค่ะ แล้วตอนนี้มันก็ใกล้แข่งมากแล้วด้วย โปรแกรมมันจะเป็นแบบ 5 session ประมาณแบบ 2 maximum 3อะค่ะ ครั้ง per week แต่ว่าส่วนมากน่าจะ 2 อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นแบบ aerobic work zone 2 อะไรที่มันยาวๆ น่าเบื่อน่าเบื่อเหมือนเมื่อเช้าอะไรเงี้ยค่ะ อาหารก็จริงๆ ช่วงนี้คิดว่ากี้กินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าคิดว่ากี้กินอะไรที่เป็นแบบของที่มัน random เยอะมากๆ กินข้าวกล่องเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันไม่ได้ผิดเลยนะ แต่ว่ากี้แค่รู้สึกว่าช่วงนี้สัดส่วนของอาหารแบบนี้มันค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ย ก็เลยอยากจะกลับมากินดีขึ้นหน่อย ซึ่งไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องอ้วนผอมอะไรเงี้ยค่ะ แต่แค่มันแบบก็ไม่ค่อยดีกับสุขภาพ แล้วพอเรากินไม่ค่อยดีอ่ะ มันจะเฉยๆอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเนี่ยจะกินให้ดีขึ้น week นี้คิดดูว่าหมาเราอ่ะยังมานั่งขูดมันหวานให้กินแบบเนี้ยแล้วตัวเองคือแบบชอบกินอะไรรีบๆอะไรเงี้ย จะเป็นโฟกัสของ week นี้ค่ะ ไข่ต้มของเจ้าบ๊อบบี้นะคะ แล้วก็เมื่อกี้ที่กี้เดินไปซื้อของกี้สั่งข้าวของตัวเองไปนะคะ คือกี้จะสั่งเป็นแซนด์วิชบาเทลค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเป็นเมนูอะไร แล้วก็หมาเราอ่ะเป็นคนที่กินเร็วมากนะคะ เราเลยจำเป็นต้องใส่ในชามที่มันกินยากๆ เป็น slow feeder เขาจะได้กินได้ยากขึ้นนะคะ เพราะไม่งั้นนะเขาจะสำลัก แล้วบางทีกินเสร็จอะคึก แล้วก็เล่นนะคะ แล้วพอเล่นเสร็จอะก็อ้วกอะไรเงี้ย ก็เลยต้องเอาจานให้กินยากนะคะ อันนี้จะเป็นเมนูของเจ้าบ๊อบนะคะ มีมันหวาน มีกรีกโยเกิร์ตนะคะ บลูเบอรี่ แล้วก็มีไข่ต้มค่ะ โอเค stay Bobby sit Bobby stay let's go good boy อันนี้ลงไปเอาแซนด์วิชมานะคะ แล้วก็มีพัสดุที่เดี๋ยวจะเอาไปทำงานค่ะ อันนี้จะเป็น sourdough sandwich นะคะ จากร้านบาเทลค่ะ เมนูที่กี้สั่งนะคะ คือ grilled cheese tuna นะคะ แล้วก็มีทูน่าเพิ่มมาอีก1 portion ค่ะ เดี๋ยวจะเอามาใส่จานนะคะ เพราะว่าพอมันเป็น grilled cheese มันเหมือนจะมีเนย แล้วกล่องมันจะเปียกแล้วมันจะมัน อร่อยมาก จริงๆ ตอนแรกก็ว่าจะกลับบ้านมาทำข้าวกินเองนะคะ แต่ว่าแบบเวลามัน tight มาก อันนี้ก็คืออีกประมาณ 20 นาทีต้องออกจากบ้านนะคะ แล้วยังไม่เป่าผมยังไม่กินข้าวเลย ส่วนหนึ่งก็คือเพราะว่าวันนี้มาถ่าย YouTube นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่วันในคลิปนี้ค่ะ กี้จะต้องไปวิ่งที่ประเทศจีนนะคะ เป็นงานที่กี้ไปกับทีม Red Bull ประเทศไทยอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าเออมีอะไรบ้างที่เหมือนแบบว่าในระหว่างที่ตัวเราไม่อยู่ในกรุงเทพแล้วแบบว่าทีมที่ไทยเราจะสามารถแบบว่าทำได้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วไหนๆเราอะอยากทำ YouTube นานมากแล้วเนาะ ใครที่เคยทันคือกี้ทำสมัยตอนล็อกดาวน์อะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าตอนนั้นอะยิมมันปิดใช่ไหมเราก็ว่างอะไรเงี้ยเราตัดเองได้ แต่ว่าพอตอนนี้มันมีงานหลายอย่างมากอะไรเงี้ยมันก็ไม่สามารถทำได้ แต่ถามว่าเราอยากทำไหมคือเราอยากทำตลอดนะ แต่ว่ามันแค่แบบไม่มีเวลาอะไรเงี้ยค่ะ บางคนอาจจะคิดว่าแค่อัดวิดีโอ มันจะแบบไปยากอะไรอะไรเงี้ย ถ้าเราแค่อัดแบบไม่คิดอะไรเงี้ย มันง่ายมากค่ะ แต่ว่าเราก็อยากทำออกมาให้มันดีอะไรเงี้ย มันก็เป็นสิ่งที่ใช้เวลาอะไรเงี้ย เหมือนทุกอย่างที่มันนิกกี้ทำอ่ะ มันจะจบภายในแบบไม่เกิน 40 นาทีอะไรเงี้ย อันนี้คือลากมาเป็นชั่วโมงแล้ว เพราะว่าเหมือนแบบทุกครั้งเราก็จะคิดว่าเออเราถ่ายตรงนี้ได้ไหม เราถ่ายอันนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเรากลับมาทำ YouTube เผื่อในช่วงที่ตัวเราไม่อยู่ ทีมที่ไทยก็ได้มีงานทำด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็อยากทำมานาน น่าจะเป็นโอกาสที่ดีในการแบบบังคับตัวเองว่าถ่ายสักทีนะ แล้วตอนที่อยู่ที่จีนกี้ก็จะได้ถ่ายด้วยว่าแบบว่ามันประสบการณ์มันเป็นยังไงในการไปวิ่งต่างประเทศแล้วมันเป็นการวิ่งในทะเลทรายอะไรเงี้ย นี่เดี๋ยวจะมีทูน่าตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมี grilled cheese sandwich อันนี้นะคะ น่าจะเจอกันอีกทีหลังจากที่ไปทำงานอีกรอบ เดี๋ยวลองดูว่าเวลาเป็นยังไงบ้างค่ะ
เลิกงานแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อของกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพุธนี้ต้องไปวิ่งในทะเลทรายค่ะ วันนี้หลักๆที่จะซื้อนะคะ ก็จะมีกล้องเป็นกล้อง Action Cam นะคะ ตัวหนึ่งแล้วก็อาจจะไปดูถุงมือหรือว่าแบบของจิปาถะหรือว่ายาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวไปซื้อของกัน
มาแวะซื้อสมูทตี้ค่ะ เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเที่ยงนะคะ แล้วสมูทตี้บางอันหรือแบบอันนี้อะไรเงี้ยมันมีแคลอรี่ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็แบบมี carb เยอะอะไรเงี้ย ก็จะได้แทนข้าวไปก่อนนะคะนี่ โอเค ไปเดินซื้อของกันค่ะ นี่ก็เป็นกล้องที่จะมาซื้อนะคะ อันนี้กำลังถามพี่เขาอยู่ว่ามี accessory อะไรไหม เพราะพอดีกี้วิ่งในทะเลทรายมันจะจับยากในบางทีอะไรเงี้ย
ชาร์จแบตเตอรี่คือใส่เข้าไปได้เลย
วาร์ปกลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ ซื้อของมีหลายอย่างมาก ก็อันนี้เป็นของที่เดี๋ยวจะเตรียมไปทะเลทรายในอีก 3 วันไปซื้อกล้องมานะคะ ใช้เวลาในร้านกล้องประมาณ 40 นาที เพราะว่าแบบต้องโหลดแอป ใช้เวลานานมากในเซ็นทรัลเวิลด์วันนี้แล้วหิวมาก อันนี้คือโอมนะคะ
โอมนี่คือโอม
แล้วก็ นี่คือป๊อปปี้ หิวข้าวมากแต่ว่าในเซ็นทรัลเวิลด์คนเยอะนะคะเลยคิดว่าน่าจะต้องต่อคิวกินร้านอาหารอะไรเงี้ยนาน ก็เลยไปซื้อ White Story มานะคะ อันนี้เป็นมัสมั่นแกงแก้วตา เพราะว่าอยากกินอะไรที่มันเหมือนราดบนข้าวได้ ส่วนข้าวซื้อเป็นข้าวผัดกระเทียมไก่ย่างมาค่ะ ก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวนะคะแล้วก็ไปเริ่มเตรียมจัดกระเป๋าสำหรับการเดินทางไปวิ่งในทะเลทราย แล้วก็เดี๋ยว vlog หน้า จะถ่ายให้ดีขึ้นเพราะอันนี้เป็นอันแรกกกกักเล็กน้อย แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่อันต่อไปนะคะบ๊ายบาย